สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา ทำเค้กนะคะ เป็นคัสตาร์ดเค้กคาราเมลนะคะ ก็ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะมี ตัวร่อนแป้งนะคะ มีถาดสำหรับเอาไว้อบเค้กนะคะ แล้วก็มีถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ตาชั่งเค้กนะคะ แบบนี้ แล้วก็ ช้อน ตวงนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะไปทำหน้าคาราเมลก่อนนะคะ ค่ะมาสู่ขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายปริมาณ 90 กรัมนะคะ
นำน้ำตาล 90 กรัมนะคะ ใส่ลงบนกระทะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ห้ามใช้ไฟแรง เดี๋ยวน้ำตาลไหม้ก่อนนะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายหมดนะคะ แต่ก็ถ้าเราใช้เชฟรอนเป็นสีขาวจะดูสีน้ำตาลง่ายกว่านะคะ แต่ถ้าเป็นสีดำจะดูยากนะคะ ก็ต้องคอยสังเกตนะคะ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำ ลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็เราจะเอาไปใส่ในภาชนะที่จัดเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็เทลงแม่พิมพ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทใส่ภาชนะแล้วก็ปล่อยให้คาราเมลเย็นก่อนนะคะ เราถึงจะนำส่วนผสมมาใส่นะคะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ในส่วนของคัสตาร์ดนะคะใช้ไข่ไก่เบอร์2 3 ฟองนะคะ แล้วก็
ตามด้วย
ตามด้วยน้ำตาล ปริมาณ
80 กรัม
80 กรัมนะคะ ตามด้วยนมสดรสจืดนะคะ ของยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ปริมาณ 250 ml นะคะ แล้วก็เติมกลิ่นค่ะ ของเราจะใช้เป็นกลิ่นวานิลาบัตเตอร์นะคะ ใส่ลงไป1ช้อนชาก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็จะตีไปจนกว่าน้ำตาล จะละลายนะคะ ในส่วนของชิฟฟ่อนนะคะ เราจะใช้ไข่แดง2ฟองนะคะ แล้วตามด้วย
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
30 กรัม
30 กรัมนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะ ตามด้วยนมสดรสจืด 30 กรัม น้ำมันรำข้าว 30 กรัม แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งเค้ก เราใช้แป้งเค้กของพัดโบกนะคะ 90 กรัมนะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งเค้กพัดโบกนะคะ แล้วก็เราจะใส่ผงฟูค่ะ 1 ช้อนชา ก็เทลงไปในตะแกรงนะคะ ตามด้วยเกลือ
1 ส่วน
1/4 นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
พอเราเติมแป้งลงไปใส่ไข่แดงนะคะ ในส่วนที่เราทำไว้ไม่ต้องตกใจนะคะ แป้งมันจะหนืดหน่อยเดี๋ยวไปทำในส่วนของไข่ขาว เอาไข่ขาวมาผสมกันมันก็จะหายหนืดเองนะคะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของไข่ขาวกันเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาทำในส่วนของไข่ขาวกันนะคะ เราจะใช้เครื่องตีนะคะ ใช้ความแรงที่เบอร์2นะคะ พอขึ้นฟองหยาบนะคะ เราจะบีบน้ำมะนาวลงไป 4-5 หยดนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ความเร็วสม่ำเสมอนะคะ ที่เบอร์2นะคะ
เราก็จะตีจนฟอง
ฟองละเอียด
ละเอียดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเช็คดูว่าวิปครีมของเราตั้งยอดหรือยังนะคะ ถ้าเกิดว่าตั้งยอดแล้วโค้งลงมาอ่อนๆก็คือได้แล้วนะคะ มันจะตั้งยอดแบบนี้นะคะ
ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมที่เราทำไข่ขาวเมื่อสักครู่นะคะ ลงมาผสมกับแป้งที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ใส่ลงไปก่อนส่วนหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ
จากนั้นค่อยๆตะล่อมคนให้เข้ากันนะคะ ตะล่อมเป็นวงกลมนะคะ ไปในทิศทางเดียวกัน นำส่วนที่เหลือตามลงไปค่ะ
เนื้อแป้งจะไม่หนืดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีมองดูมันก็จะเป็นเนื้อแป้งแบบนุ่มๆนะคะ ก็จะมีความนุ่ม แล้วก็เราจะเติมกลิ่นวานิลาบัตเตอร์ลงไปอีก1ช้อนชานะคะ
จริงๆเราเติมนมข้นลงไปด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ เติมกลิ่นเพื่อเพิ่มความหอมของเค้กนะคะ ตัวนี้จะเป็นส่วนคาราเมลที่เราทำไว้นะคะ ตั้งแต่แรกๆนะคะ เราจะเช็คดูนะคะ ลองใช้นิ้วจิ้มดูก็ได้ค่ะ อันนี้แข็งแล้วนะคะ ถ้าเย็นแล้วเขาก็จะแข็งแบบนี้นะคะ
ใน
จากนั้นนะคะเราจะนำส่วนผสม ทั้งหมดเทลงไปใน คาราเมลนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของคัสตาร์ด นะคะ เราก็จะใช้ตัวกรองนะคะ เพื่อไม่ให้มีเศษ น้ำตาลนะคะ ก็ตามด้วย ส่วนของแป้งชิฟฟ่อนนะคะ เราก็เทลงไปเลยนะคะ ตัวของเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ จะลอยตัวนะคะ ก็จะไม่จมลงไปนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราทำขนาด1ปอนด์นะคะ จากนั้นเราก็จะไล่ฟองอากาศนะคะ แล้วเราก็จะนำเข้าเครื่องอบนะคะ ใช้ไฟ 150 องศา แล้วก็ใช้น้ำร้อนรองในถาดก่อนที่จะเอาเข้าเตาอบนะคะ เราจะวอร์มเตาอบก่อนให้ได้ที่ 150 องศานะคะ น้ำร้อนที่เราใส่ถาดรอง1ถ้วยตวงนะคะ อันนี้อุณหภูมิที่เราปรับ 150 องศาก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะอบเค้กแบบรองน้ำ 50 นาทีนะคะ อีก 10 นาทีโดยที่ไม่ต้องใช้ถาดรองน้ำนะคะ ส่วนด้านในนะคะ เราก็จะมีนาฬิกาวัดอุณหภูมิข้างในเตาอบนะคะ จำเป็นต้องมีนะคะแชร์แวบครบ 50 นาทีแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาออกจากเตาอบก่อน แล้วก็อบต่อโดยที่ไม่ต้องใส่ถาดรองน้ำอีก 10 นาทีนะคะ สิ้นสุดการอบแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหน้าคาราเมลจะอยู่ ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวรอให้ เค้กเย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาออกจากถาดค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมากลับหน้าเค้กกันนะคะ เราก็จะมาเปิดหน้าเค้กกันนะคะ มาคอยลุ้นกันนะคะ ค่อยๆนะคะ ว้าว น้ำคาราเมลยับ โอ้โห สวยมากนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเค้ก คัสตาร์ดคาราเมลนะคะ นุ่ม ละมุนละไมนะคะ ว้าวนะคะ สิ้นสุดการทำเค้กเพียงแค่นี้นะคะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ